ครับสวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้ เปิ้นว่านกแต่แต่ครับ บินข้ามต้นกามครับไผเบิ่งคลิปผมแล้ว กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง อีสานแอบแซบเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินเมนูคือเก่าครับง่ายๆบ้านๆครับบ่หลายอย่างห่างจุครับจุเนื้อครับ ผักกับบ่หลายครับบ่เน้นผักเนาะพี่น้องนะข้าวเหนียว ก่อนสิซอยจุซอยหยังกินจุกินเนื้อเพิ่นว่าโบราณครับพี่น้องเอ้ยขออนุญาตนะครับเด้อบ่ว่ากันครับ แก่ข้าวจะน้อยเพิ่นว่าจังสิเข้ากันพี่น้องเอ้ยของม่วน ของข้าวมันต้องคู่กับของข้าว นี่ ขออนุญาตนะครับพี่น้องเนาะบ่ว่ากันครับมื้อนี้ถ้าพี่น้องมาซอยจุ นะครับข้าวเช้านะครับผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวนะครับมา มื้อนี้ช่องอีสานแอบแซบพาพี่น้องกินแซ่บๆคือเก่าครับพี่น้องอาหารสิงโตครับมื้อนี้ เอาบ่ไรห่างขออนุญาตครับพี่น้องเนาะเสียเวลาครับพี่น้องเอา เออ อ่ะพี่น้องอ้วนออกปากว่วงๆนะพี่น้องเอ้ย อ่ะเขาก็ไว้พิษมอง บ่อะไรใหญ่ห่างพี่น้องเอ้ย แหลกแหกมันให้พี่ให้น้อง สุดจวดครับใหญ่ๆ คันแท่หน้าครับ เนี่ยจำโบ้โบ้โบ้เลยพี่น้อง อ่ะหนัง ภาพรุดว่าหันภาพรุดครับขอโทษขออภัยพี่น้อง ภาพรุดพี่น้องบ่เห็นคำ จ้วงจ้วง อ่ะบ่เป็นหยังเอาภาพไหม อืม อ่ะพี่น้องมา ทำยังไง หยอกหยอก เอาติดมือจังหน่อยพี่น้องเออ บวบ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  เครื่อง อ่ะต่อพี่น้องต่อ จักไปยังครับ กล้องรุด เขา อ่ะ จำดีเวคันแท้ อืมครับ ผมอำลำงามผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อของม่วนนี่ของแซ่บเป็นน้ำผู้มักผู้บ่มักก็บ่ต้องกินเขาติดมือนะมาพี่น้องมาเอ้เนาะ ปลางามๆปลางามๆเป็นยังไงเดี๋ยวเบิ่ง สุด สวยสุด สวยสุดได้ เบ๊ะเบ๊ะเข้าไป อืม หอมสวยสุดพี่น้องสุดหน้าสุดหลังสวย นะ บักหญ้าหญ้าอีกคำนึงเลยบักหญ้าหญ้า อืม อืม เดี๋ยว ต้องเสียงผมยำรถ แก้ว หนาหนา หนาหนาอวบอวบอันอัน ครับ ตอนนี้หัวบางไงสิเบิดอะพี่น้อง ติดมือขนาด อืม มาพี่น้อง บุญผาป่าบ้านเฮา เนื้องัวไปที่ตั้ง เราจะพูดแน่หรอวะ เจ้า ขออนุญาต กินปลาแล้วกับแตน อ่าผมบำลำพี่น้องเอ้ย จวดจวด นายเขาเล็บมือ สมซื้อข้าวเหนียวพี่น้องเหนียวตุยตุย ปั้นหน่อยๆนะ ง่ายเลยบ่ไหวแล้วบ่ะ อิ่มเลยพี่น้องเอ้ยบ่ะ อิ่มเลยพี่น้องเอ้ยบ่ะเนี่ย อืม อืม เยี่ยม ห้องเบิร์ดอยู่ อืม อืม แก้ว บัว คักพี่น้องเอ้ย ทำไมมันคักแท้ จุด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  เนี่ยจิ้ม อืม จานก้น ของครับด้วยน้ำผูหมัก คนไม่ชอบก็ขออภัยนะครับ ว้า เอาแดง จิ้มพี่น้อง อ่ะพี่น้องคลิปนี้ครับ ฝากไว้ซ้ำนี่ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ช่องอีสานแอบแซบด้วยพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจครับ คลิปหน้าคลิปในเดี๋ยวมี ลงโซ่พี่น้องเบิ่งคือเอา คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องครับ เป็นกำลังเอิกกำลังใจครับพี่น้องครับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ